ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับลูกอีสาน Channel นะครับวันนี้สิพามาเบิ่งต้น มะนาวโห่นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับ อยู่บ้านก็มีอยู่ประมาณ2ต้นครับ แล้วก็ มีเบี้ยครับ ครับ ก็เพาะไว้นะครับเนาะ ครับเบิ่งผลครับ หลายครับ นะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ หลายแห้งนะครับ นี่นะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่ ดกแห้งครับ ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ สรรพคุณของเขานี่ หลายแห้งครับ สรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับเนาะ พวกผลพวกหยังนี่ต้านอนุมูลอิสระได้ดีด้วยครับ กินแก้ไอก็ได้บำรุงไตก็ได้ นะครับ นี่ครับ เนื้อแดงๆงามๆนะครับพี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่ ครับโอ้หลายครับ นี่รักษาโรคได้หลายชนิดนะครับ ถ้าลูกดำๆบางทีครับนี่ เอามาต้มนะครับเอามาต้มมันจะรสชาติคือจังกับน้ำกระเจี๊ยบนะครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องให้มันขึ้นดำก่อนนะครับ ลูกน้ำดำ นะครับ เอามาต้ม รสชาติของเขาก็คล้ายๆกับน้ำกระเจี๊ยบครับ นี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะ เอาไปดองก็ได้ครับ สรรพคุณนี่หลายแห้งครับ พี่น้องก็อยากรู้ก็ลอง search เข้าไปเบิ้งนะครับลอง search เข้าไปเบิ้ง นะครับ กินกับน้ำพริกนี่ก็แซ่บครับ พริกเกลือครับ สุดยอดเลย นะครับ มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับ ดกขนาดนี้แหละครับพี่น้อง เต็มเลย นะครับสีสันนี่สุดยอดเลย นะครับเขาเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะในตำนานเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าหน่วยประมาณนี้แหละครับเราก็เอาไปต้มนะครับ ต้มกับน้ำเนาะ ต้มเฮ็ดเป็นน้ำนะครับ คล้ายๆรสชาติของเขาสิออกคล้ายๆน้ำกระเจี๊ยบครับ
เอาน้ำมาอ้วนนะ
ต้มเปรี้ยวๆหวานๆใส่น้ำตาลนะครับ กินแก้กระหายได้ดีครับ นะครับรสชาติเขานี่เปรี้ยว สมหลาย ครับ นี่แหละครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ในตำนานนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ ขยายพันธุ์นำบ่ทันครับก็มีคนสั่งหลายเนาะ ขยายนำบ่ทัน ครับพวกนี้ ขยาย ในการตอนกิ่งก็ได้ครับเดี๋ยวสิมา สาธิตเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาสาธิตกัน นะครับ แต่การเพาะเมล็ดนี่ก็ผมว่าน่าสิดีกว่าครับ หรือตอนก็ดีคือกันนะครับ ตอนผมว่ามันสิต้นบ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะครับเนาะ นี่นะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ในวรรณคดีก็มีนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นำแน่กันละกัน ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ